สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวการฟักไข่หอยปังนะครับ เพราะว่าผมได้ลองสั่งซื้อหอยปังจาก ในกลุ่มทางเฟซนะครับ วันนี้ ลองฟักดูวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็สั่งหอยปังมาทั้งหมด 10 ลังก็ทางแม่ค้าใจดีครับ ให้มาอีก 3 ลัง เป็นการกันแตกกันเสียอะไรประมาณนี้ครับ เขาบอกว่า ผมเองก็ได้ลองไปศึกษาดูนะครับ ลองถามเขาดูว่าการฟักเนี่ยจะต้องฟักยังไงมันถึงจะออกดีที่สุด เขาก็บอกว่าใช้โฟมใช้โฟมเจาะตรงกลาง แล้วก็เอาไข่หอยวางไว้บนโฟมนะครับ เหตุผลที่ ลองเอาหอยปังมาเพาะ เพราะว่าตอนนี้ แถวขอนแก่นนะครับหรือในหลาย ๆ พื้นที่เริ่มหาหอยปังไม่ค่อยเห็นละตั้งแต่การเข้ามาของหอยเชอรี่นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยาก จะลองเอามาศึกษาดู เพราะว่าเผื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกสักชนิดหนึ่งหรือว่า อยากใจอีกใจหนึ่งก็คืออยากจะลอง ทำให้เขาเพาะให้เขาเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วอยากเอาปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ อยากให้เขาเป็นอาหารของ พี่น้องเราต่อไปนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ เกิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะฟักแล้วจะออกมาให้ผมสักเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวลองดูวิธีคร่าวๆของการฟักหอยปังนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวการฟักไข่หอยปังนะครับ เพราะว่าผมได้ลองสั่งซื้อหอยปังจาก ในกลุ่มทางเฟซนะครับ วันนี้ ลองฟักดูวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็สั่งหอยปังมาทั้งหมด 10 ลังก็ทางแม่ค้าใจดีครับ ให้มาอีก 3 ลัง เป็นการกันแตกกันเสียอะไรประมาณนี้ครับ เขาบอกว่าการฟักเนี่ยจะต้องฟักยังไงมันถึงจะออกดีที่สุด เขาก็บอกว่าใช้โฟมใช้โฟมเจาะตรงกลาง แล้วก็เอาไข่หอยวางไว้บนโฟมนะครับ เหตุผลที่ ลองเอาหอยปังมาเพาะ เพราะว่าตอนนี้ แถวขอนแก่นนะครับหรือในหลาย ๆ พื้นที่เริ่มหาหอยปังไม่ค่อยเห็นละตั้งแต่การเข้ามาของหอยเชอรี่นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยาก จะลองเอามาศึกษาดู เพราะว่าเผื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกสักชนิดหนึ่งหรือว่า อยากใจอีกใจหนึ่งก็คืออยากจะลอง ทำให้เขาเพาะให้เขาเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วอยากเอาปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ อยากให้เขาเป็นอาหารของ พี่น้องเราต่อไปนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ เกิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะฟักแล้วจะออกมาให้ผมสักเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวลองดูวิธีคร่าวๆของการฟักหอยปังนะครับ แม่ค้าก็บอกว่าเอาน้ำใส่ลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็วาง ไข่หอยไว้บน ถาดโฟมเนาะแล้วก็ไอ้ที่ข้างๆนี้ก็จะเป็นพวกสาหร่ายหางกระรอกนะครับ สาหร่าย ถ้ามีพุงชะโดก็พุงชะโดเนาะอันนี้เป็นที่ได้มาก็จะเป็นสาหร่ายหางกระรอก เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาถ้าหอยฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ย หอยลูกหอยตัวเล็กๆของผมจะได้มีอาหารกินนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะออกมาเป็นตัวให้ผมสักกี่ตัวเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าออกมาเป็นตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเอามาให้พวกท่านได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คงจะ จบแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันครับว่า หอยจะออกมาให้ผมกี่ตัวแล้วจะออกให้ผมกี่รังประสบความสำเร็จไหมขาดทุนไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ